รักแม่นี่ เชิญแม่สิไปเฮอกันนี่แพงแม่เลยค่ะ เอ้ยข้างนี้เลย อันนี้เลยข้างนี้เลย
โอ้ย
โอ้โอ้ย คือมันไปเฮิงแท้นี่
ว่า
ว่า
กินฮอดพ่อบ่ละ ชนกัน
คิดฮอด สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว แดงครึ่งอยู่เลย <laughs> สบาย
สวัสดีพี่น้องเอ้ย
เปิดไฟต้อนรับน้องบิวดี้กันเนาะ เดี๋ยวเปิดประตูไปหาน้องบิวดี้กัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรตามในเมื่อกี้นี้เนาะ ภาพมันก็สีมืดๆ ในเด้อเนาะ หากะมาฮอดเฮือนเนาะ เฮ้ย มาเลยพุ่นน่ะ อ้า <laughs> โดย เอ้ย อ้า จะห้องกวกๆ อยู่ โดย แล่นมาเลย โดย มาไหม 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 เอาละกันละกันเลย
โดนแม่
เอ้ย ยันรถ อุ้ย มาเร็ว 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 เอ้ย ดีใจ ดีใจบ่ลูกล่ะ ดีใจบ่ ดีใจบ่ลูก เอ้ย เบิ่ง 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 ไปดูมันกัน รักแม่นี่ เชิญแม่สิไปเฮอกันนี่ แพงแม่เลยค่ะ เอ้ย ข้างนี้เลย อันนี้เลย ข้างนี้เลย เฮ้ยนะ ยังบ่ฮอดแก้มเลย อื้อหือ เบิ่งรักพ่อ รักพ่อนี่
โอ้โอ้
โอ้โอ้ย คือมันไปเฮิงแท้นี่
ว่า
ว่า
กินฮอดพ่อบ่ละ ชนกัน
คิดฮอด คิดฮอดแฮงบ่ คิดฮอดแฮง จะมาแต่ไสมื้อนี้
ทำไมแท้ แม่ไปป้าแม่ แม่ไปป้าติ
จะไปนาบ่ โดยแหละโด
โดย
ไปกับไผ
กับแม่เจ้า
กับแม่ตู้ แพ้มัดผมให้ขี้ได้แท้นี่ หัวยองนะ
แม่เจ้า
ว้าย แม่ตู้เองขี้ได้แท้จ้ะละ อันนี้มาเนี่ย เอาบ่พิซซ่า เอาบ่พิซซ่า
พิซซ่า
โดย เอาบ่ เอาแล้วบ่ม้วนๆ เลย อ้าว มาแง้ว
นี่
มาแง้ว
มาแง้ว สตรอเบอรี่ โอ้ ดีใจ ทุจ้าพ่อกัน ทุจ้ากัน ทุจ้า งามๆ จ้า หิวแล้ว หิวได้อยู่บ่
บ่ได้
บ่ได้ บ่ตึงเอ้ย ตัวไปหน้าป้าแม่ แม่ก็ไปป้าตัวแล้วเนาะ
ไป ไป
ไป ไปเพื่อนแบบนี้ ไปเลย
เอ้า
โอ้ย อุ้ย อุ้ย ได้อยู่บ่นี่ ได้กินอยู่บ่นี่ โอ้ย หนักเลย หนักเลย อุ้ย หาแม่ดู โอ้
โอ้
<laughs>
ลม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  ดังตีดังว่ามา ดังตีดังว่ามา
เก่งแท้
พิจ้า
เก่งแท้
แกะให้พ่อตู้กินน้ำหน่อย
เก่ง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 
แกะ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 
คนเก่งแน่นี่
ว้าว นี่นี่นี่ไปเว็บก่อนลูกหล่ะมันจังแซ่บ
คนเก่งคนเก่ง คนเก่งแท้
นี่
ว้าว เอาตัวกุ้งพุ่นล่ะกุ้งตัวรุมพุ่นกุ้งเจ้า กุ้งนั่นอยู่รุมพุ่นกุ้งน่ะดีใจดีใจ
โอ้สองอันแล้ว
ให้ดีใจกัน เย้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  น้ำช็อตบ่นะน้ำจิ้ม
น้ำจุ่มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้ม ข้างนอกนะ
ว้ายบ่กินนะเผ็ดนะเผ็ดเผ็ดลูกล่ะ
กัดใส่เลย
คุณแม่พอตัวแรงมาน่ะ
กรรมการ
เอาอย่างเงียวว่ะนี่ เห็นบ่กุ้งนะเห็นบ่ ตัวเว็บก่อนยังแซ่บ มันแข็งแล้ว กินมึงดูหากินมึงดูอร่อยมึงดู
โอ้แล้ว
อยู่กว่าวะนี่ ทุจ้าอะไรทุจ้าแม่แล้วบ่
ได้หงเทแล้วว่า
ทุจ้า
พึ่งหด
ทุจ้าป้าดุ้งได้ค่ะทุจ้าป้าดุ้งได้เลย
โชโต
อันไว้ก่อน
อันนี้ของโต
ให้กินเบิด
เออของโตไว้กินมื้อ
ได้สองอันนี่นะเราสองโต
สองอันว่าพังไม่ว่าพังทุจ้าป้าดุ้งงามๆก่อนทุจ้าป้าดุ้งงามๆก่อน กอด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 โอ้ยกอดกอดโอ้ยใช่ใช่ใช่กอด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 โอ้ยคือแม่เพิ่นไปเฮิงแท้หลายปีแท้นี่บอก กินนอดเจ้านะ
เมื่อดินทาง
กินนอดแล้วล่ะ
แม่เขาหันได้
จะลืมบ่ตะกี้นะจะเข้าห้องแยกบ่เข้าห้องแอร์เย็นบ่ แน่นอน
แม่บิวพอบิวไปที่นี่บ่
เด้อแม่อยู่ไส วะ แม่ก็ไปขี่ดูได้เห็นบักดูปั๊บไงมึงบอกชิโน่นะ กินนอด กิน
แต่ตัวจะได้มาได้
กินได้เอา
น้อยมีห่อนแท้อุ้ยห่อนแห้งแน่นี่
เป็นยิ่งเนี่ยยิ่ง
ต้องเรียบก้อนแดงแสะมาบิวเนาะ อ่ะทุจ้าปลาดุงงามๆลูกล่ะ
นี่เจียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาทุจ้า ใครซื้อมาให้ ใครซื้อมา บอกไหม ใครซื้อมาเนี่ย อ่ะบอกปลาดุงไม่รู้ล่ะ ใครซื้อมาพิซซ่า
แม่แม่พ่อ แม่กับพ่อ
ขอบใจแล้วบ่
ขอบใจ
โอ้ยแซ่บบ่ บิวดี้อยู่กับไผมื้อนี้
กับแม่
อยู่กับแม่ตู้บ่
กับตู้
ไปบ้านเขาได้หลายบ่
โดย
แล้วแหละ
ได้
แล้วแหละโอ้ยโอเคจ้ะมื้ออื่นแม่จำบ่ต้องไปมื้ออื่นอยู่เฮือนมื้ออื่นนี่เนาะ แล้วแหละเนาะ
มาหมู่ลักมาละป้าละเธอเล็กเธอหน่อย อีพันได้ตายมาก่อนเดี๋ยวป้ามาอีกแล้วนอน
ว่า บ่อยู่หลักมาบ่เอ้ยหลักมาปลาบ่ เอ้ย
คนเก่ง
คนเก่งหัวหยอง เฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อนกินข้าวอะไร
นี่นะ
กินกับหยัง
ป้า
ปลาอีกเลย ไปซื้อมา
ป้าจ้ะ
ไปซื้อมาปลาน่ะ ปลาหยัง
ขอซื้อมา
ก็ชื่อฮะ
พอซื้อมา
ก็ชื่อมา
โดย อร่อยบ่พิซซ่าเฮ็ดดิละนั่งลงเฮ็ดดิ
อร่อย
อร่อย สูงแท้นี่ เฮ็ดก็ปวดแขนนี่มึงดูไม่ตู้กินหมักยังแดงๆมึงดูหมักตาลตัวหมักนะหมักตาลมึงดูหมักตาลกินเป็นว่าหมักตาล
หนักนุ่ม
หมักยุ่มหมวยหมักยุ่มนะเบิ่งดูแม่นว่าหมักยุ่ม
เจอ
เบิ่งหาแม่แก้เบิ่งแซ่บบ่
มันนี่
มาพี่ละ ล้างก่อนเด้อล้างก่อนเด้อมาพี่ไว้
แม่ล่างมา
เอาไม่ล้างเห็นไหม
แม่ล่างมา
ชมกันแน่นอน
โอ้มื้ออื่นยังกินบ่แช่ตู้เย็นบ่
บ่
เฮ็ดได้ซะ
อยากกิน
จะกิน
อร่อยแซ่บอร่อย
อร่อยแซ่บ
อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเสืองามขึ้นนุ่งกับหน้ากับหลังแท้ทั้งปีนบ่
เดี๋ยว
หืมป้ายคืออยู่นอกใช่
ปีกมันทางอ่ะลึกนี่แหละ มันอยู่ข้างนอก
เออแมนยูสะ แกบังดูแกบังดู ปลายังอันนี้
ประตูมาจะได้
ดูคอหัก ประตูหน้างอบ่อยู่บ่แม่แก้ให้มา
ประตูมา
ปลากระเจียว
บ่ได้
เอาไว้แม่
บ่ได้
ขนมคุณน่ะขนมไม่ตู้ไป เบิ่งดูขนมให้ไปตู้แล้วไปแซ่บ
ลงเลยนะ
ๆว้าว
อุ้ยบดกลับ
ว้าวเลยไหม ดีใจดีใจ
บดกลับขนมสองอัน
สี่บ่คือฮะ ฮะ
หาอันทางนี้นะนะ
แม่ประตูกินน้ำนะอย่าไปจกละขี้เดียจ
ยาตัวนี้หาตัว
ป้าป้าดำๆนะช็อกโกแลตนะป้าไว้ดู
เอาจะได้ทำจุ
มือจกปากลำปากเหล่แล้วบัดนี้เอาให้ประตูหนึง ใช่ประตูน่ะลักประตูนำได้ให้ประตูหนึงเด้อ
หลายแฮะ
เรากินช่างกินมันก็เลยเบิด
ขอบใจขอบใจนะป่าบ่นี่ ป่าบ่นี่
<laughs>
พูดป่าบ่
กระนุ่มเหรอ
ตู้ถาม
มาไว้ ไปหน้าคนหลายว่าไปหน้าน่ะ บิว บิวดิ
หลายถือ
ไหน
เต็มเที่ยงถือ
ลาย
จังเจียง
ดึกแทะหมูไม่ใช่หลายแทะ
กินอันนี้
กินอันนี้ หมูไม่ใช่คือหลายแทะ
ตักอันเล็กอันหน่อยไปแล้วอ่ะ
กินดูหามันชุกหรือบ่
ไม่ทุก
ของมักน้องบิวดี้ได้นี่ บ่ชุกบ่สะชุกแล้วมันแดงนะ เจ้าได้ยินบ่แม่โทรบอกว่าแม่สิไปน้ำพ่อเด้อนะ บ่
ได้ยิน
ว้าเยี่ยมกันได้ไหม ว้ายชมจบจบ
โอ้จ้ะ จางที่ปวดมือมัน
อร่อยดีไหม
อร่อย
ผักบ่ ชื่นใจบ่
อ่ะ
กินเนอะลูกล่ะกินเนอะเจ้าน่ะ
กินเยอะ
เดี๋ยวท่านได้นอนบ่นอนเว้นอยู่บ่นี่เหิงบ่
เดี๋ยวนะ
ใครรักเจ้านายก็นอนจ้ะ ตึงที่บิวนี่
เอาน้อยๆไปกับมา
เที่ยงคืนคืนนี้เที่ยงคืนครึ่ง
เดี๋ยวทำลง
เกือบตีหนึ่งพุ่นแล้ว
จนข้าม
นี่หมาแง้วน้องยืนน้องยั่งอันนี้เนาะ หมาแง้วแม่เพิ่นเอาให้ น้องยืนแม่น้องยืนกับดอกกระเจียว
ตอนนี้มึงนอนตัวปลาดุกบ่ไหวแล้วกัน ใช้ประตูแม่ตู้เด้อ ให้แม่ตู้เด้อ
ใช้โทรศัพท์จ้ะฮัลโหลฮัลโหลเลย เรียนโทรศัพท์เปรียวเพิ่นตะดึก อุ้ย
จะหา
หึ
ทับ
โทรศัพท์ จะไว้ใช่จ้ะ หึใช่ใช่ เหยียบปลาทูก็หรอกล่ะ เห็นบ่
เอ๊ะ ไปดูนะ
ไม่ตู้เด้ไม่ตู้
ประตูอยู่นอกเพิ่น
โอ้ยไปล้างมือ
ห้องประตูว่าแม่ตู้
ยัง
เออ
มานี่มานั่งกินสตรอเบอรี่นี่ไม่เอาไว้ซะ นั่งลงละนั่งลง
ไปกินงูฮะ
อู้ตุมือเลยเอ้ามือคักได้เหรอ
มายังก็นี่
มาอย่างนี้ต้องแช่แข็งเย็นๆผู้บิว
น้ำก่อนนะ
มายังก็นี่
ในประตูได้กินหมาอย่างนี้
มานะ มายังนี่
มักตาล
มายัง
มาตาม
เออมักตาล ตู้บ่จักเลย
เจ้าได้บอก
ตู้บ่จักมายังก็
ตามที
มักตาลกิน
มักตาลกิน
นี่
มาแม่กินแน่น่ะ
มายังนี่ฮะ
บักนี่
ดูดิ
สตรอเบอรี่
บักนี่
ดูดิ
จะได้เอื้อดีขนาดนี้ฮะ
มาแม่
โอ้
มายังชายัง
มายังลูก
เออตัวนี้
มักดีบ่
เดี๋ยวหมักนี่นะ ว่าหมักบิวดี้นะโมเมนต์เนาะ
เดี๋ยวพี่
ชอบมาดูดิ
เออหมักตัวนี้เออ เออนี่หมักตัวนี้บ่ เลยไปจัก
โอ้ย ประตูชนเลย พี่มายังสารนี่แดงๆนี่ มายังตัวนี้นะ มายังนี่หน่อยนี่
ไปเบิ่ง
มายัง
ชอบดำท่าน
มักเชอรี่
เฮียงกันนะจะลื่นกันนะโอ้ย
เอ้ากินมักตาลเลย
พ่อจะได้ผมนะ ผมพ่อยอมได้
เบิ่งกันจะเบิ่งก่อน กินตาลบ่ กินบ่ กินตาลบ่
มาดูหมาไอ้สารนี่ นี่บิว
ตาล
มาเบิ่งดูมาพี่
กินลายเตะต๊ดเลยมึงน่ะ
กินเดี๋ยว
เสียท้องนะฮะยังไม่ได้มันไม่ได้ทายเลยนะ
เบิ่งหาแม่เบิ่งในหมายังนะเว้ย
ในหนึ่งดีต้นแล้วหนึ่งดีต้นแล้ว
บ่กินข้าวจ้ะ
นางเขาป้อนถั่วที่หมู
อ้าวได้ละหมายังนี่
กินให้ทานไป
หมักตาลไปซื้อมา อ้าวตาเสียบแต่กินฮอดแม่บ่ กินฮอดแม่บ่ ฮะ ว่าเลยไหม
ยา
ไปป้าอีกเด้นี่ กินฮอด กินฮอดแม่ก็พอบ่
ก็พอ
กินฮอดแห้งบ่ออกก่อนนะมือนะ
ยาบ่
ยาพอนั่งบิวเอาไม่บิวไว้ลูกหลานจ่องเอาไว้
โจ้
นั่งบิวไปดินเช้าเนี่ยไว้ถุงมงเก้าลูกหละ จะดิ่งของพ่อไว้เด้อมันถุงแดงนี่ ถุงแดงนะ ปอน้องปอน้องหั่นแหละ นี่น้ำแข็งเจ้าฮะน้ำหัวเข่าเจ้าฮะ โดย แม่ยุงนะอุ้ย ยุงครบขากันมาพี่วันนี้เอามาลูกละยุงครบ ไปป้าบิวเด้อบัดนี้เด้อ มาส่งคนลมบิวอะไรแม่ไปป้าก่อนเด้อเอาให้ยังนะ
ทูจ้า
ทูจ้า อาทูจ้า กินหอนแห้งบ่
นี่
ยี่เฮ็ดดูล่ะ ไปป้าไอ้ก่อนเด้อเสียเด้อ <laughs> กิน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 โอ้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  ตัวลืมบ่ตัวลืมแม่บ่ บ่
บ่ได้ลืมเถอะ
บ่ลืม
มันคือบ่ถามหาแม่ค่ะ
ท่านได้กินฮอด
ครับ
เออกินฮอดของเอนะจังถามกันนี่วะ เห็นเนาะ
โอ้ย
เอ้ย น้าแม่เก็บมาอันนี้เก็บหมานี่ไว้มาเก็บเครื่องไว้มาไปลุกลุกแบบนี้ ลุกไปเอาไว้สตรอเบอรี่ตัวไปกินมื้ออื่นเด้อ
เป็นซักโทรศัพท์ก็สั่งเป็นเนาะ
เร็วล่ะไปลุกไปลุก แม่สตรอเบอรี่พอบิวกินมึงดูพอกินบ่ มึงไป เฮ้ย นี่หมักสตรอเบอรี่เอาไหม
นี่
ยังนะ
ขนมไหม
กระดุมใหญ่อุ้ยหยานดิ
เป็นเบอร์ไทยนี่บ่ไว้โทรมาหาเจ้า
แม่นเบอร์ไทยอันชื่อหยังชื่อพงบ่เอาเราไปฮอดเด้อเด้อแล้วว่ะ
เออ ของ
พอแล้วล่ะพอละพอละพงอันที่เจ้าว่าเราอันได้อันในนาอะไรขาแว่นะ
เออ
พอพบก็ไปเลย
พ่อตอนเช้าก็โทรมาอีกสองชายสามชาย
เอาดูล่ะแม่
ตอนไปถามว่าอีตาเช้านั่นก็บ่แม่นเปิดทางเช้า
เอาไว้ล่ะเอาไว้ไว้มันเปื้อนเลยแมงจีแล้วแมงจีสิกินนะเอาไว้ใช้กองไว้ซะดุ
โอ้
ตัวเช็ดยังนะ ตัวสิกินบ่ ตัวสิกินบ่นะ เดี๋ยวจกเด้อ เปื้อนเด้อมันเหนียวเด้อ เอาบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายไปป้ากันเด้อสิเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายทุจ้าป้าดุงกัน โดยทุจ้าป้าดุงเด้อโดยคลิปนี้ก็ไปเด้อเด้อสบายดีสบายดีเด้อสบายดีมั้งสบายดี เป็นหยัง
เอ๊ะ
บิวดี้ไปก่อนเด้อ เอาดู
ไปกันเด้อ
โดย
เป็นนะ
เหมือนขนมตัวติดแม่บ่
ไม่นะ
ไพ่สิจ้า ขนมติดแก้แม่ยักษ์บ่ แม่นบ่ พี่จักตัวเช็ดขนมใช่กัน บ๊ายบายป้าดุงเด้อ เอาดูบ๊ายบายป้าดุงเด้อ
ไปตรงเด้อ
แม่บิวมาฮอดแล้ว
มาแล้ว
โดยแม่บิวซื้อขนมมาให้หลาย
ไปไหน
โดย
เบิดเด้อขนมมาเด้อ
โดย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดีก่อน สบายดีงามๆป้าก่อนขนมนางงามๆโดย <laughs> สบายดีโดยเร็วใช้เอาไหมเอาไหมบ่เห็นดอกสบายดี
สวัสดี
โดย